คุยพอเล่านึกภาพตอนที่ทำไมเอานสพมาเล่าให้ผมฟังอ่ะแล้วไม่บอกเป็นแอมเวย์อ่ะ ผมก็คิดเลยว่าถ้าผมบอกแอมเวย์ก่อนผมนัดใครไม่ได้แน่นอน ผมก็ขอเข้าไปคุยก่อนงั้นเวลาเขาถามมาว่าผมมาทำไมคุณทำธุรกิจอะไร ผมก็ถามเขาว่าแล้วพี่อยากทำธุรกิจไหมอ่ะ เขาบอกว่าอ้าวแล้วหมอมาชวน ก็ผมมาชวนถ้าพี่อยากทำผมก็ไปเล่าถ้าพี่ไม่อยากทำธุรกิจพี่อยากเป็นลูกจ้างผมก็ไม่เข้าไปเล่าไม่ชวนพี่ลงทุนหรอก เอาต้องเป็นเจ้าของดิ ทุกคนก็รู้ว่าเป็นพ่อเป็นลูกจ้างอะยังไงมันก็เกษียณมามันก็ไม่เหลืออะไรอะผมก็อยากเป็นเจ้าของแต่ผมไม่รู้จะทำอะไรดีเอาอย่างนั้นเรา เรียกว่าเรามีมิติในการคุยเหมือนกันงั้นผมขออนุญาตเข้าไปคุยรายละเอียด มันเป็นอะไร ก็พี่ให้ผมคุยก่อนละกันเอาเป็นว่าถ้าผมจะทำอะพี่ก็คิดดูแบบผมก็มีอาชีพแบบเนี้ยผมคงต้องทำอะไรที่มันก็ผมนึกภาพไงว่าเวลาผมชวนเพื่อนแล้วเพื่อนชวนนักศึกษาแพทย์มาผมเข้าใจเลยว่าผมคิดอะไรอยู่แล้วผมก็เข้าใจว่าคนที่ถูกชวนน่ะเขาต้องคิดว่าโปรเจกต์นั้นมันต้องตอบโจทย์ชีวิตเขาอ่ะ ผมก็คิดว่าถ้าเกิดผมบอกแอมเวย์เขาก็ไม่เห็นภาพอย่างที่ผมเห็นหรอกผมก็ไม่พูดแอมเวย์ไม่ได้โกหกเขาอ่ะแต่เข้าไปคุยก่อน ผมก็นัดได้ตอนทุกเคสเลยครับแล้วผมก็ค้นพบว่าผมเล่าจนจบ เขาก็ถ้าเขาไม่เอาก็จะบอกว่าถ้าแอมเวย์แบบนี้ก็น่าสนใจนะ เอาไหมครับถ้าเขาไม่เอาก็แค่เขาไม่เคยรู้เลยว่าแอมเวย์เป็นแบบนี้เขาคิดว่าแอมเวย์เป็น direct sale นี่คือตอนนู้นที่ทำมันเนาะมันก็จะอารมณ์แบบนี้ครับ งั้น <coughs> ผมก็ทำเนื้องาน แบบเนี้ยจนแบบว่า โอเค รายได้ผมได้ผมก็เลยมาใช้ชีวิตอยู่ประมาณ10ปีรายได้ไม่เคยลดลงเลยครับ auto running ธุรกิจมันต่อ จน วันหนึ่งที่ แรงบันดาลใจผมกลับมามันไม่ใช่เรื่องตัวเองแล้ว คือวันนั้นก็จะมี downline ผมกลุ่มหนึ่งอ่ะ น่ารักน่ารักประมาณนี้แหละค่ะ แต่ตั้งใจอยากสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผมไม่ได้เป็นแม่ทัพที่ดีอ่ะ เพราะวันนั้นผมพอใจแล้วอ่ะนึกออกไหมครับ พอเราพอใจแล้วเราไม่ create งาน แต่วันหนึ่งผมไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นะคะกลับมาเนี่ยหมอแอนเป็นแรงบันดาลใจที่พูดประโยคนึง แผ่วเบามากแต่รุนแรงสำหรับผมมากคือ วันนั้นทริปนั้นผมไปสวิตไปกลับผมนั่ง First Class ผมพาลูกนั่ง First Class หมอแอนบอกเนาะ เห็นน้องทีม enjoy eating enjoy เที่ยวทริปนั้นมากคือเขาเที่ยวตั้งแต่5 ขวบอะแต่ทริปนั้นมันเขาโตเป็นผู้ใหญ่ในระดับแบบ10 กว่าขวบที่มันแบบมันมีบางอย่างที่ภาพที่เราเห็นคือเขาจำอะไรบางอย่างได้อะมันเป็นภาพที่แบบ ดูเขามีความสุขมากเนี่ยแล้วเขาก็รู้สึกกัดดีมากกับทริปนั้น หมอแอนก็เลยบอกว่า ทำยังไง ทำยังไงดีเนาะคนที่อยู่กับเราเขาถึงจะมีชีวิต แบบเราโดยเฉพาะลูกๆของ downline เราทำไมเขาถึงจะมาได้มีชีวิตแบบน้องทีมบ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาพูดเสร็จแล้วเขาก็หลับไป แต่ว่า คือผมเป็น คนไทยนี้นะเอางี้ดิคือแบบผมรู้สึกว่ามันกระตุ้นความรับผิดชอบผมอะ เออว่ะ พอเราไม่ได้มีอะไรเป้าหมายเรานั่นเราไม่ได้สามารถนำพาองค์กรได้เลยอะ เขาอยู่กับเราคือตอนที่ผมหยุดทำเนี่ย ผมก็บอกคือคนที่เขาสำเร็จแล้วเป็นเพชรเขาก็ออกไปทำเองถูกไหมครับ ธุรกิจของเขาเขาไปทำเองหมดแต่จะมีกลุ่มที่อยู่กับเราที่แบบว่า ยังไม่สำเร็จอะไรเลยเขาออกไปก็ต้องไปออกไปอยู่กับคนอื่นน่ะก็เหมือนผมเกิดมาแล้วผมก็อยู่กับ sideline อ่ะ เขาก็ไม่ไปอ่ะเขาบอกว่าเออไม่ไปอยู่กับพี่โตนี่แหละ ผมก็บอกตรงๆว่าแต่พี่ไม่ได้มีเป้าหมายแล้วนะพี่ก็ว่าพี่พามาถึงจุดตรงนี้พี่ก็โอเคกับชีวิตแล้วบอกไม่เป็นไรพี่ก็เอาประสบการณ์พี่มาเล่าให้ผมฟังก็แล้วกันก็มา center ทุกสัปดาห์พี่ก็มาเป็นพระประธาน ให้เรากราบไหว้ให้เราเคารพกันแล้วกันเอางั้นเหรอเอาคือผมก็ตรงๆไงผมก็ไม่ได้ผมก็ตรงๆอะว่าผมจะหยุด เขาก็บอกไม่เป็นไรเขาก็รู้ว่าเป็นธุรกิจของเขาเองเขาทำเองได้ เข้าใจไหมครับคือเขาก็ทำเองอ่ะ จริงๆก็คือต้นสายของพวกเรานี่แหละก็คือ สปุกกี้ปาวันชัยม้าขวัญ พวกเนี้ยอยู่กับผมในวันที่ผมแบบ ผมไม่ได้มีเป้าหมายอ่ะแต่เขาก็รักผมก็อยู่อย่างเงี้ยมีปัญหามาปรึกษาผมก็อธิบายไปว่า เมื่อก่อนผมแก้ปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าให้ผมเล่าเคสใหม่ๆว่าตอนนี้ผมไปสปอนเซอร์แล้ว ตอนนี้ mindset คนเป็นยังไงผมเล่าไม่ได้ผมไม่ได้ active แล้วอะ เข้าใจผมไหม แต่เขาก็รักผมแล้วก็อยู่กันแบบพี่น้องกันอย่างเงี้ยแต่วันนั้นพอหมอแอนเล่าเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าว่ะ รู้สึกชีวิต10 ปีที่ไม่ได้ทำอะไร active เนี่ยเลี้ยงปลาคาร์ฟ นั่งเฝ้าบ่อปลาคาร์ฟไปเรียนถ่ายรูปคือมันใช้ชีวิตจริงๆอ่ะ คิดไปคิดมามันก็เหมือน สัตว์เลี้ยงอ่ะตื่นมาก็กินข้าว มันไม่มีประโยชน์สำหรับคนอื่นเข้าใจผมไหมก็มันมีความสุขอะแต่มันไม่มีประโยชน์อะ เรามีตังค์มากพอก็ดูแลพ่อแม่ ผมไม่ได้กินเยอะอยู่แล้วอะ400,000มันก็อยู่ได้ถูกไหมอะอย่างเงี้ย แล้วบ้านก็ไม่มีภาระแล้วอะ รถเดี๋ยวถึงเวลามันเปลี่ยนก็พอเปลี่ยนได้อะคือผมก็ไม่ได้ฝันว่าอยากมีลัมโบกินี่ไม่ได้อยากอะไรอย่างเงี้ย โอเครถญี่ปุ่นคันนึงอะอย่างมากก็ยุโรปคันนึงก็อยู่ได้แล้วคือแบบเป็นคนฝันเล็กอะ เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันนั้นรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ไหวว่ะ สงสารเขาอะก็กลับมาก็เลยมาคิดบิดฟิตเพราะว่าพอกลับมาแล้วก็มานั่งนึกว่าถ้าเป็นแอมเวย์แบบเดิมเนี่ยในยุคนั้นน่ะมันไม่น่าจะไปรอด ก็เลยมานั่งดูว่าเราเป็นหมอ ทำธุรกิจอะไรดีที่มันเป็นเทรนด์แล้วถ้าเกิดเราจะเริ่มต้นมาสร้างธุรกิจใหม่พาเขาอะมันต้องไปแก้ pain point ในอดีต แอมแมนเวก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยทำไงให้มันง่ายขึ้นก็สรุปผมสรุปสั้นๆเดี๋ยวยาวเกินก็คือ Bitfit ก็เลยมีถือกำเนิดขึ้นมาเพราะผมเป็นหมอ แล้วผมก็รู้ว่าผมทำยังไงให้ลดน้ำหนักมันได้ผลลัพธ์ดีแล้วก็ได้สุขภาพแล้วก็ต้อง ได้ด้วยว่าพอเราทำธุรกิจต้องทำให้คนที่ไม่ใช่หมอเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้เนี่ย ไปดูแลคนอื่นทำให้เกิดธุรกิจได้ด้วย แล้วมันก็ค่อยๆ develop มาจนกระทั่งมันเป็น Zoom เป็น Bitfit Knowledge เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเพื่อ support คนไม่ต้องเก่ง อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเส้นทางแล้ว นะครับส่วน แต่ละคนผมก็อยากให้ไอเดียอย่างเมื่อกี้เห็น เมย์แนะนำว่า มีบางคน แบบเหมือนกึ่งๆ เคลิ้มๆจะหลับไปแล้วแล้วก็ถูกปลุกให้ตื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนกำลัง active อยู่แต่มันไม่ถึงสักทีนึงอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า <coughs> มันไม่ได้มีอะไร ขอให้เราอยู่ในเส้นทาง และขอให้เรารู้ว่ามีน้องเมย์เป็นเหมือนผมอ่ะ คือเขาก็ คงเข้าใจว่า เขาอยาก support แต่ว่าเราพาใครประสบความสำเร็จไม่ได้หรอก ถ้าเจ้าตัวไม่ลุกขึ้นมาสู้อ่ะ ถูกไหมครับคือผมว่า upline ไม่ได้มีหน้าที่ พาคนสำเร็จแต่มีหน้าที่ ทำให้คนอยากสำเร็จ ทำให้เขาลุกขึ้นมาแล้วเราก็ไปเติมส่วนที่ เขายังไม่เข้าใจ on the job training ทำให้เห็นเป็นแบบอย่างแล้วเราก็ทำเองอย่างเงี้ยครับ ทำเองเราก็มีโค้ชคือโค้ชไม่จำเป็นต้องลงไปเตะในสนามกับเราหรอกแต่โค้ชจะเห็นหมดอะ ว่าเรามีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหน ต้องทำอะไรยังไง แต่ผมว่า Bitfit ง่ายที่สุดแล้ว เอาง่ายๆทุกคนผมว่าผมไม่ได้รู้จักประวัติทุกคนนะแต่รู้จักแต่แนนคนเดียวเพราะ รู้มานิดเดียวอะ รู้ว่าเป็นแอร์แค่นั้นนะพอรู้เป็นแอร์ผมก็จะพอรู้ scope งานได้อะถูกไหมครับ แต่แบบ คุณเต๋าเงี้ยผมก็ไม่รู้จัก คุณพึ่งเงี้ยผมก็ไม่ได้รู้อย่างเงี้ยใช่ไหมไอซ์เอ่ยน้องกุ้งเนี่ยผมก็ไม่รู้แต่ว่าคนก็จะมีอยู่ ไม่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการก็ทำงาน แบบ ข้าราชการลูกจ้างกินเงินเดือนมันก็หรือว่ากินเงินเดือนแบบผู้บริหารก็ได้มันก็กินเงินเดือนอยู่ดีถูกไหมอ่ะ งั้นมันก็แค่ แค่ความรับผิดชอบที่แตกต่างกันแต่ลักษณะเนื้องาน มันต่างกันระหว่างเจ้าของอ่ะคือเจ้าของเนี่ยเป็นคนที่ได้เงินหลังสุดหลังจากที่จ่ายเงินให้ลูกน้องหมด
อืม
ถูกไหม ถูกไหมครับลงทุนก่อน ยังไม่รู้เลยว่าจะกำไรหรือเปล่ามันจะมี mindset ไม่เหมือนกันนะ ผมเป็นทั้งสองอันไงเพราะผมก็เคยเปิดคลินิกผมก็เป็นลูกจ้างข้าราชการผมก็เคยทำงานโรงพยาบาลเอกชน ถ้าข้าราชการมันมีข้อดีอย่างคือเขาไม่เล่าแล้วออกหรอกถ้าเราไม่ได้แบบ เลวร้ายแบบถูกไหมครับไม่มีทางคนถึงอยากรับราชการเนี่ย แต่ถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนน่ะผมหน้าหงิกใส่คนไข้ไม่ได้แต่ถ้าโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ย ผมอารมณ์ไม่ดีตวาดคนไข้ได้ แต่เอกชนเนี่ย ผมแค่หน้าหงิกหน่อยเดียวเนี่ยเขาเดินไปฟ้องผู้บริหารผมก็โดนแล้วถูกไหมอ่ะคือมันคนละแบบกันเลยอ่ะ ผมก็เข้าใจผมก็โชคดีมากเลยผมมีหัวโขนทั้ง3ใบ ใบที่4ก็เป็นลูกของพ่อแม่อีกอะไรอย่างเงี้ยหลายๆเรื่อง ก็เลยเข้าใจหมดงั้น ถ้าเทียบแล้วอะ ความสำเร็จ ในการสร้างรายได้ผมว่า ถ้าลูกจ้างกว่าจะมี เงินเดือน 2-3 แสนต่อเดือนน่ะ ใช้เวลา ไม่ใช่ 2-3 ปีอ่ะ เป็น10 ปี ถูกไหมครับกว่าจะเป็น 2-3 แสนผมว่าก็ ต้องมีเลข5เลข6งั้น ในนี้หลายๆคนอาจจะมีเงินเดือน 2-3 แสนก็ได้ผมก็ไม่รู้อะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เกษียณเราก็ไม่เหลืออะไรงั้นเราก็ต้องทำงานไปบริหารเงินไป ลงทุนไป RMF IF หรือว่าหาโอกาสที่จะมามีช่องทางในการออกไปทำ business ส่วนตัวเพราะว่าถ้าเป็นธุรกิจมันไม่มีวัน retire ทำได้ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย งั้นถ้าเราเข้าใจก็จะมองบิดฟิตออกว่ามันเป็นธุรกิจส่วนตัวจริงๆครับ มันต้องคิดแบบเจ้าของกิจการ แต่ทำงานแบบลูกจ้าง ใช่ไหมครับคือแบบถ้าเจ้านายกับลูกจ้างฮั้วกันนะ ธุรกิจนั้นเจ๊ง <laughs> ผมก็รู้สึกอย่างเงี้ยครับมันก็ พอผมเข้าใจว่าเนี่ยผมไม่พร้อม แต่ผมทำเดือนแรก 15% เดือนที่2ผมเบรก 21% เลยนะ ทั้งที่ผมไม่พร้อมแล้วผมก็ไม่ได้เก่ง แต่ผมรู้สึกว่า ผมให้ความสำคัญกับเวลาผมรู้สึกว่าเวลามันมีค่ามาก ทุกๆปี มันต้องมีคน แก่ขึ้นแล้วก็มีลูกที่เติบโตขึ้นน่ะ ผมรู้สึกว่าผมหวงแหนเวลา งั้น เวลา1 ชั่วโมงเท่ากันแต่ละคนให้คุณค่ากับมันได้ไม่เท่ากันถูกไหม ทำไมผมไปเรียน center นะมันมี3ห้องมันมีห้อง OPP ห้องคนใหม่ ห้อง training ทั่วไปแล้วห้องผู้นำ สมัยนั้นหลายๆคนก็น่าจะสมัยเดียวกันนะผมก็จะมีซาวเบาอะที่ไปอัดเสียงอะ ผมไปถึงก็จะไปฝากว่าอัดเสียง อีก2ห้องผมก็จะนั่งเรียนห้องเดียวแล้วอัดเสียง เพราะผมขับรถ 40-50 กิโลไปอ่ะ งั้นผมก็จะรื้อเทปในรถออกหมดเลยเทปเพลงอะไรไม่เอา ทุกครั้งที่ไปผมก็อัดเสร็จขากลับผมก็ฟังเทปกลับมา งั้นผมก็จะมีเวลาว่างในการที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา ผมเหมือนผมเรียนสอบเทียบอะผมจะเอาชนะเวลาอย่างเงี้ย ผมก็เลยเป็นผมแบบนี้อ่ะ งั้นผมคิดว่าการเรียนก็จะมี3เลเวลเพราะเราเป็นอาจารย์หมอด้วย1เรียนเพื่อเข้าใจ ใช่ปะ กับเรียนเพื่อที่จะ ไป สอนต่อ ไปทำเองให้ได้อะเรียนเพื่อเข้าใจกับเรียนเพื่อไปทำเองให้ได้กับเรียนเพื่อจะไปสอนให้คนอื่นทำให้ได้เหมือนเรา ผมกะเรียนครั้งเดียวผมทำ3อย่างเลย มันก็เลยทำให้ผมเร็ว แต่ผมก็เชื่อมั่นนะว่าทุกคนตั้งใจอะไม่ว่าจะเป็นทุกคนในซูมเนี้ย ผมว่าบิดฟิตง่ายเอา เรามองตลาดก็ได้เนาะ ตลาดคน อ้วนอ่ะก็เยอะถูกไหม ตลาดคนป่วยที่หมอสั่งลดน้ำหนัก ก็เยอะ แต่ถ้าตลาด slimming ยิ่งเยอะเลยความสวยความงามอ่ะแต่บิดฟิตเอาอยู่ไหมเอาอยู่หมดอ่ะ เพียงแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะไปเจอเขานั่นเองผมก็ทั้งออฟไลน์ออนไลน์โซเชียลมีเดียเราก็มีให้ทำอะครับ แล้วก็มีคนสอนนะ เพียงแต่ว่าผมว่านะตัวผมเองเนี่ย วันที่ผมไม่เห็นน่ะผมก็จะมีเงื่อนไขเยอะอะ แต่วันที่ผมเห็นแล้ว ผมไม่มีเงื่อนไขเลยบอกให้ผมทำอะไรผมทำหมด ขอให้สอนผมเถอะเพราะผมรู้สึกว่า ผมอยากสำเร็จอะ อยากมีเวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูก อยากมีรายได้มากพอที่จะไปจุนเจือพ่อแม่ได้มากทุกวันนี้ รายจ่ายผมเฉพาะดูแลคุณแม่เป็น สโตรกแล้วก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วก็เป็น พาร์กินสันตอนนี้ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงมา7 ปีแล้วอะ ไม่รู้สึกตัวเลยเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่านมค่าพยาบาลที่เลี้ยง ทุกอย่าง เราก็ต้อง support ทั้งหมดแล้วเราก็ต้อง support แม่เราให้ดีที่สุด เนี่ย พ่อก็80 กว่าแล้วเนี่ย พี่สาวก็ไม่ได้ทำงาน เขาก็มาดูแลแม่งั้น เราก็ต้องดูแลเขาด้วยถูกไหมครับเพราะเขาดูแลแม่แทนเราเยอะ แล้วก็ น้องชายก็ ป่วยเป็นมะเร็งเสียไปแล้วก็ทิ้งหลาน กับน้องสะใภ้ซึ่งก็ไม่ได้มีงาน คือพูดง่ายๆว่า รายจ่ายผมเฉพาะตรงเนี้ยอย่างน้อยๆก็200,000ต่อเดือน เราก็รับ งั้นถ้าเราสำเร็จไม่มากพอเราดูแลไม่ได้ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับแต่ผมเล่าจุดชีวิตผมก็แล้วกันอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับแล้วความฝันของหมอแอนอีกเยอะแยะเลย ความฝันของหมอแอนใช้ตังค์เยอะ ความฝันของผมใช้ตังค์น้อยเพราะผมไม่ค่อยฝันอะไรเยอะ ความสุขของผมก็แค่คนที่ผมดูแลเขามีความสุขอ่ะ ผมไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกเราเป็นคน เบาๆผมชอบอ่านหนังสือ ชอบอยู่เงียบๆขอให้มีเพลงฟังมีหนังสือเล่มหนึ่ง เวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย บางทีเขามีงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีหรือว่าไปเที่ยวบางที่ผมอาจจะไม่ได้ไปด้วยผมอาจจะนั่งอยู่ในห้องพักอย่างถ้าไปเรือเงี้ยไป阿拉สก้าเนี่ยผมจะได้ห้องสวีทมันจะแบบมีระเบียงสวยเงี้ยผมก็จะเอาหนังสือไปเยอะเลย แล้วก็เอาแบบ ไอ้เขาเรียกอะไรอะ หูฟังเพลงเงี้ย ผมก็นั่งอ่านหนังสือ อะไรก็ได้ หนังสือโกเล้งผมก็อ่านเข้าใจไหมพัฒนาตัวเองผมก็อ่านผมชอบอ่านหนังสือมากกว่า คือผมว่าได้ชีวิตผมก็โอเคแล้วอ่ะ งั้น ผมว่า ธุรกิจเนี่ยมันเติมเต็มชีวิตทุกคนน่ะเราชอบแบบไหนขอให้เราสำเร็จเท่านั้นเอง อาจจะทำสิ่งที่เราไม่ถนัด สิ่งที่เราอาจจะยังไม่ชอบมัน แต่ผมว่าชอบไม่ชอบมัน ทุกอย่างมันไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นน่ะ จุดเริ่มต้นคือเราเห็นว่า มันมีประโยชน์กับใครบ้างแล้วมันดีกับเรายังไงเดี๋ยวเราค่อยหาจุดที่เราชอบได้เองเพราะเราทำงานที่ไม่ชอบให้มีความสุขไม่ได้หรอก เราต้องมองให้ออกว่า ในงานชิ้นนั้นมันมีอะไรที่เราชอบอย่างเป็นหมอเนี่ย ผมไม่ชอบหรอกนะที่ปลุกกลางดึกอะมีใครชอบมั้งอะ ไม่ชอบหรอกตีหนึ่งตีสองตีสามเจ็บท้อง ไป ตรวจภายในแบบนี้แล้วก็หมอไปทำคลอดผมไม่ชอบหรอกแต่ผมคิดว่า ทุกครั้งที่ทำคลอดเห็นเด็กออกมาแล้วตอนออกจากโรงพยาบาล คือมันเป็นหมอเดียวอะที่คนไข้มีความสุข ออกจากโรงพยาบาลส่วนใหญ่โรคอื่นๆมันจะมาด้วยความเจ็บป่วยแล้วมันก็รักษาไม่หายเข้าใจผมไหม มันจะมีแต่ความทุกข์เรื้อรังอะ แต่ว่า หมอสูอะมันจะมีแต่ความสุขอะความทุกข์มันมีน้อยเข้าใจผมไหม ผมก็เลยเลือกเรียนแบบเนี้ย แต่ว่า ดีใจจังเลยมีหลานเงี้ยแล้วบางทีก็พามาฉีดวัคซีนก็พามาก็ เรียกคุณลุงสิ <laughs> อะไรคืออีกแบบนึงอ่ะจริงๆผมมันไม่ชอบ ผมไม่ได้ชอบสูตรทั้งหมดแต่ผมชอบตรงนี้อะไรเงี้ยคือก็จะเลือกหาความสุขในงานที่เราทำได้ มันผมก็เอาตรงนี้มาปรับเป็นบิดฟิตไง เนาะ ผมว่าทุกคนลดน้ำหนักได้ไหมตอนเนี้ย happy ไหม ไหม เราก็จะรู้สึกเลยต้องขอบคุณคนที่มาชวนเราอ่ะ ขอบคุณที่ทำให้เราเจอบิดฟิตนะผมว่ามันก็มาอารมณ์จากที่ผมเป็นหมอนี่แหละ เราก็ต้องนึกภาพเลย สมมติเรา ดูแลคน12คนแล้วเราเบรก 20% ผมว่าสิ่งที่เราได้มันไม่ใช่เงินแสนกว่าบาทหรอกนะ ไอ้นั่นน่ะเราอยากได้อยู่แล้วแหละเพราะเราต้องมีรายจ่ายครอบครัวเราต้องมีภาระแต่ผมว่าสิ่งที่เราจะได้คือ12เคสอะ ที่เขาแบบสุขภาพดีขึ้นหุ่นดีขึ้น เขาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับใน12คนเนี้ยต้องมีใครอยากได้อาชีพใหม่ที่ทำให้ความฝันเขาเป็นจริงอ่ะ เราก็แค่พยายามกับเขาหน่อยเหมือนเพื่อนพยายามกับผมอ่ะ ผมถึงชอบพูดประโยคนี้ว่ามันไม่สำคัญว่าคนอื่นคิดยังไงกับเราหรอก สำคัญว่าเราคิดยังไงกับเขาถ้าเราคิดดีกับเขาอ่ะ เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า สิ่งที่เราพยายามกับเขาอ่ะมันเพื่อเขาไม่ได้เพื่อเรา ใช่ไหมครับ ต่อให้ วันแรกๆที่ผมแบบรำคาญเพื่อนอ่ะ แต่พอวันที่มันทำให้ผมเห็นว่าโอ้โหผมแบบ เฮ้ย กูขอโทษมึงด้วยว่ะขอโทษเรื่องอะไรวะคือมันก็ไม่ได้คิดหรอกว่าผมกวนตีนมันอ่ะ เข้าใจไหมเพราะเขามาด้วยความรู้สึกอ่ะ ว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รู้สึก ว่ามึงไม่ได้โกรธกูเลยบอกกูไม่ได้รู้เลยคือกูจำไม่ได้แล้วอะ ว่ามึงทำอะไรกับกูบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรอ ขอโทษว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้ผมจะขอบคุณ upline ผมตลอดชีวิตเลย เขาอาจจะไม่ได้มาช่วยเลยผมเลยเท่าไหร่เลยนะ เพราะเราไกลกันมากเขาอยู่กรุงเทพผมอยู่กาฬสินธุ์นะ ผมก็ทำเอง 100% นะ แต่ผมว่าใน 100% น่ะแล้วไม่มีเขาก็ไม่มีผมเพราะไม่มีใครชวนผมได้ เชื่อไหมไม่มีใครชวนผมได้ หลังจากที่ผมสมัครครั้งนั้นแล้วนะก็ไม่มีใครมาชวนผมอีกเลยนะ ผมชวนยากมากแล้วรู้ไหมว่าผมเป็นรายชื่อสุดท้ายที่เพื่อนจะชวนผมนะ เพราะเขาบอกเลยว่า ไอ้โตเนี่ยแม่งหัวแข็ง ไอ้โตเนี่ยมันแบบเพื่อนก็น้อย ไอ้โตนะถ้าชวนมันไม่ดีแม่งด่ากลับอีกคือผมไม่ได้ปากร้ายนะแต่ผม พูดตรงๆอ่ะอย่างเงี้ย งั้น มันบอกเลยว่ามันเป็นโจทย์ยาก มันทำการบ้านอ่ะต้องทำข้อง่ายก่อนข้อยากๆข้ามไปก่อน แต่ผมก็เองนะเดินไปหาเขาว่าเฮ้ยน้ำเป็นหมออย่างเดียวไม่ได้ว่ะต้องหาอะไรทำเพื่อความมั่นคงในชีวิต ก็เดินมาถึงหน้าปากหมูวิ่งชนปันตออ่ะ มันก็เลยบอก กูก็มีอีกงานหนึ่ง ก็อยากชวนมึงเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามึงจะชอบไหมอันเนี้ยเข้าใจผมไหมครับคือโอ้โหผมแม่งโชคดีอ่ะ ผมว่าจังหวะชีวิตคนจะมาเจอโอกาสดีๆมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆหรอก เจอแล้วก็ รับไว้ เสร็จเห็นมันเมื่อไหร่ พอเห็นปุ๊บคราวนี้ก็จบแล้วล่ะ ผมว่าทุกคน เรียกว่า maturity มากพออยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่า ทุกงานบนโลกใบนี้ มันต้องมี yes กับ no ไหม ผมเปิดคลินิกก็ไม่ใช่ทุกคน yes กับผมนะทั้งที่ผมก็รักษาดีนะ บางคนมาไม่ถูกจริตกันน่ะไม่ถูกเคมีกันน่ะ เขาก็มาแล้วก็มาฝากท้องแล้วก็ไปคลอดกับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยมาบางวันเจอพยาบาลไม่ดีก็คือผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอะ yes กับ no งั้นเราก็ทำเต็มที่ของเรา คนที่ yes เราก็ดูแลเขาเต็มที่คนที่ no เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ใน Bitfit ผมรู้สึกว่า today say no tomorrow say yes ด้วยซ้ำไป วันนี้เขาไม่เอายังไงเขาเป็นเพื่อนกับเราก่อน เขายังเห็น Facebook เราเขายังเห็นเราผอมสม่ำเสมอเขายังเห็นเราดูแลคนอื่นผอมเดี๋ยวเขาก็มาหาเรา คนนี้ผอมแล้วไม่ยอมเอาธุรกิจ เราก็เป็นเฟรนกับเขาอะแล้วชีวิตเราก็ดีขึ้น ถูกไหมครับดีขึ้นมันมีมิติของการดีเยอะแยะก็จะเริ่มเห็น Facebook เราทำไมดูไอตอนทำงานหมอเวลาถ่ายรูป มันก็ดูหล่อนะแต่มันดูหน้าตามันดูแบบเครียดจังเลยอะดูมันไม่ค่อยมีความสุขเลยอะ ตั้งแต่มันมาทำแอมเวย์ทำไมดูมันยิ้มได้เต็มปากตามันก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่มันเป็นไปเลี้ยงรุ่นทำไมดูมีความสุขจังเลยวะ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจผมไหม มันไม่จำเป็นว่าต้องไปโชว์ว่าฉันได้ 100,000 200,000 หรอกจริงๆความสุขมันมีอย่างอื่นน่ะ แม่งสมัยก่อนก็ดูแต่ห้องผ่าตัดทำไมเดี๋ยวนี้แบบเดี๋ยว มึงก็ไป อะไรอะไปทำบุญที่วัดเดี๋ยวมึงก็ไปนั่งคาเฟ่เดี๋ยวมึงก็ไปร้านหนังสือซื้อหนังสือมาอ่านทำไมมึงมีเวลาเยอะจังวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยเราก็โพสต์อ่ะไปเที่ยวต่างประเทศ ทุกครั้งที่กูไปกับดีเทลยารูปกูไม่เห็นสวยเหมือนมึงเลยก็เราไปกันทั้งทีมอ่ะ ไปกันเอาเมถ่ายให้หน่อยกูมีคนถ่าย20กล้องภาพเราดีหมดนะแต่ถ้าเราไปกัน2คนสามีภรรยาเราก็เซลฟี่อ่ะ ถูกป่ะรูปเราก็มีแค่นั้นน่ะ รูปเดี่ยวมากกว่ารูปคู่อีกเนี่ยเราให้คนอื่นถ่ายเป็นไงครับ หัวขาดขาขาดไม่สวยอะวิวอะถูกไหมอะเพราะคนที่เขาถ่ายไม่เป็นน่ะแต่เราให้คนบิดฟิตถ่ายเป็นไงครับสวยทุกรูป เพราะเขาถ่ายเป็นอาชีพอะถูกไหมเขารู้มุมกล้องเขารู้ acting อะเหยียดขาหน่อยเหยียดขาหน่อยอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันแหละคือเขาก็จะเห็นเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนเนี่ย เฮ้ย กูไม่รู้อะเป็นยังไงอะแต่ว่ากูว่าธุรกิจมึงน่าทำแน่เลยว่ะกูลองดูก็ได้วะ เห็นมึงตามกูมาหลายที บอกเหรอเออก็มาสิอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะจริงๆ สักตั้งไหม เอาไหมเนาะ ลองจริงจังสักครั้งหนึ่งอ่ะ ผมว่ามันเปลี่ยนชีวิตน่ะ แล้วผมมั่นใจว่าทุกคนทำได้จริงๆเชื่อผมดิคือผมอยู่มานานจนกระทั่ง ใครเดินมาถามผมว่าทุกคนทำได้ไหมผมตอบได้หมดเพราะอะไรครับ เพราะมันมีคนสอนมีที่เรียนมีคนพาทำ มีความสุข แล้วมันก็ไม่ต้องทิ้งงานเดิมปะ เพียงแต่เราต้องยอมรับก่อนว่าเวลามันมีงานเพิ่มมาอีกอันนึงเนี่ย เราก็ต้องจัดเวลาให้เขาอะเนาะ เดี๋ยวเราจัดได้เองอ่ะงั้นผมไม่เคยพูดเรื่องการบริหารเวลานะผมรู้สึกว่า เวลามันมี24ชั่วโมงเท่ากันเราบริหารมันไม่ได้หรอกเราบริหารเป้าหมายดีกว่า ถ้าเป้าหมายเรา อยากเรียนภาษาอังกฤษมาก เราก็จะจัดเวลาเรียนภาษาอังกฤษเองแหละไม่ต้องมีใครมาบอกเราหรอกว่าเราต้องจัดยังไงเราจะรู้เองว่าเราต้องจัดยังไง ถ้าเป้าหมายเราคือ เราอยากมี รายได้จากธุรกิจนี้เราอยากสำเร็จเร็วแล้วเราจะได้ไปใช้ชีวิต เราจัดได้เองแหละ พอเราจัดเวลาได้เรา จะจัดการได้เองอ่ะ สมมติ คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เห็นด้วยเราต้องคุยอะไร คู่ชีวิตลูกต้องทำยังไงผมว่าจะสำเร็จนะเราจัดการได้หมดแหละถูกไหมครับ มันไม่มีอะไรหรอกที่เราจะอยากได้มันขึ้นแล้วเราไม่ต้อง manage มัน แต่ถามว่าเราต้องทุ่มสุดชีวิตเลิกทุกอย่างไหมไม่ใช่ครับค่อยๆจัด เดี๋ยวพอมันเริ่มเป็นที่เป็นทางพบเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเอ้ยไอ้ขยับเวลานี้ออกไปได้อันเนี้ยมันเป็นเวลาที่ มันไม่ได้สร้าง productivity ให้เราเราไม่เอามันก็ได้นะ อย่างเงี้ย ผมก็จะทำอย่างนี้ครับในช่วงแรกกว่าจะไป center ได้ผมต้องจัดว่าผมต้องหยุดวันพุธได้ยังไงต้องไปเคลียร์คนไข้ผมมันไม่ได้ปิดทันทีมันก็ใช้เวลาประมาณสักเดือนกว่าๆกว่าคนไข้จะรู้อย่างเงี้ยแล้วก็จัดการ พอผมมีรายได้กลับมา 4-5 หมื่นบาทผมก็จะรู้แล้วว่ามันเป็นไปได้มันคุ้มผมก็จะปิดคลินิกเพิ่มหรือลดอะไรบางอย่างเพื่อเอาเวลา ส่วนที่มันไม่สำคัญมาทำตรงนี้เพราะมันตอบโจทย์ชีวิตมากกว่าแบบนี้ผมว่าผมคงไม่ได้ช่วยทุกคนได้หรอกว่าจะจัดการยังไงแต่ผมแค่มาบอกให้ความมั่นใจว่า มันทำได้จริงๆแล้วมันก็ตอบโจทย์จริงๆครับ มันก็จะเลี้ยง คือผมรู้สึกว่าทุกงานมันให้เงินหมดแหละ แต่อะไรให้ความมั่นคงทางการเงินมากกว่าและอันที่สองคือ ผมว่าถึงจุดหนึ่งมันเราอยากได้ชีวิตที่ไร้กังวลมากกว่านะ ใช่ไหมครับ พอเราไร้กังวลว่าลูกเราก็ มี อย่างวันนี้ยังคุยเลยครับว่า เรารู้ว่าเราเลี้ยงลูกมาดีอ่ะ คือผมไม่ได้คิดว่าผมจะเตรียมเงินมาให้ลูกอ่ะ ที่ผมโพสต์ใน Facebook อ่ะแต่ผมรู้ว่า ผมเป็นแบบอย่าง ผมเป็นวิธีคิดให้กับลูก แล้วผมก็เฝ้าดูเขาเวลาเขาเจอปัญหาเจออุปสรรคเขาคิดอะไร ถ้าเขาคิดเป็นน่ะ เงินที่ทิ้งไว้ให้เขาอ่ะเขาจะดูแลต่อยอดได้ แต่ถ้าเขาคิดไม่เป็นน่ะ มีเงินเท่าไหร่มันก็ไม่เหลือหรอก ถูกไหมครับ ผมว่าธุรกิจนี้สอนอะไรเยอะนะค่อยๆกัน จริงๆเข้ามาอยากฟังพวกเราอยากคุยอยากรู้จักแต่กลายเป็นผมพูดอยู่คนเดียวงั้นเราติดไว้นะ ครั้งหน้าซูมอีกครั้งนึงแต่ครั้งหน้าผมขอสัมภาษณ์บ้างนะ ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้ผมเดี๋ยวผมมีอีกซูม